สวัสดีครับผม กุนซือคนใหม่ของ everton ชี้สาเหตุหลักที่ทำให้เข็นทีมไม่ขึ้น ก่อนคุมทีมนัดแรกในพรีเมียร์ลีกด้วยการแพ้นิวคาสเซิลเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาควันหลงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซึ่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะ everton 3-1 ทำให้สาลิกาดงคว้าชัย 2 นัดติดต่อกันครั้งแรกในฤดูกาลนี้ เก็บเพิ่ม 18 คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับที่ 17 หนีการตกชั้นได้สำเร็จ ส่วนทอฟฟี่สีน้ำเงินยังมี 19 แต้มเท่าเดิม อยู่อันดับที่ 16 ห่างจากโซนสีแดงเพียง 3 คะแนน เกมนี้แฟรงค์ แลมพาร์ดผู้จัดการทีมคนใหม่ของ everton ประเดิมคุมทีมนัดแรกในพรีเมียร์ลีก หลังจากเปิดตัวอย่างสวยงามด้วยการพาทีมชนะเบรนท์ฟอร์ด 4-1 ผ่านเข้าสู่รอบ 5 ในศึก FA คัพเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ก็ยังเค้นฟอร์มเก่งให้ทอฟฟี่สีน้ำเงินไม่สำเร็จทำให้ทีมเพิ่งชนะแค่ 2 นัดจาก 16 เกมหลังสุด จนต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นในเวลานี้ หลังจบเกมแลมพาร์ดที่เข้ามารับเผือกร้อนต่อจากราฟา เบนิเตซให้สัมภาษณ์ถึงสาเหตุหลักที่ยังเข็น everton ไม่ขึ้นว่า เรามีเวลาน้อย และจำเป็นที่ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพราะเราต้องการผลลัพธ์แน่นอนว่าความมั่นใจของผู้เล่นอยู่ในระดับที่ต่ำมาก มันเหมือนกับการตบหน้าคุณเลยก็ว่าได้ ตอนที่ผมมาที่สโมสรแห่งนี้ ผลงานที่ผ่านมาไม่ดีเลย เราไม่มีไม้กายสิทธิ์ ไม่มีเวทมนต์ที่จะแก้ไขปัญหานั้น นี่คือพรีเมียร์ลีก และมันเป็นเรื่องยาก สิ่งเดียวที่ต้องทำคือการทำงานหนักและมองไปข้างหน้า มันไม่ง่ายอย่างที่คิด และผลลัพธ์ในการแข่งในเกมนี้ทำให้โฟกัสได้ชัดขึ้น แต่เราต้องสร้างความมั่นใจขึ้นมา เป็นสิ่งที่เราต้องตอบสนอง มันเป็นเรื่องปกติที่จะผิดหวัง แต่หน้าที่ของผมคือทำให้พวกเขาพร้อมสำหรับเกมต่อไป นัดต่อไป everton จะเปิดบ้านพบลีดส์ ยูไนเต็ดวันเสาร์ที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ ส่วนนิวคาสเซิลจะเฝ้ารังต้อนรับแอสตัน วิลล่าวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์นี้
Fade away, 'cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears.